สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับนะในการฟื้นฟูแบตเตอรี่กลุ่มกาหลงฝูงนี้นะเราจะมาสรุปผลของการทำไปทั้งหมด 4 ลูกนะ ก็คือลูกหนึ่งตกรอบไปแล้วนะแล้วก็ลูกนี้ทิ้งไว้นาน อันนี้แค่ชาร์จธรรมดานะเดี๋ยวเรามาวัดไฟว่าหลังจากที่ทิ้งไว้นานเนี่ยค่าไฟยังเป็นยังไงอันนี้ลูก turn ของลูกค้าที่ ได้ไม่ชาร์จนะสองลูกนี้ก็ทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วนะเดี๋ยวจะมาวัดค่า CCA ให้ดูนะว่าค่า CCA เขาอยู่ที่เท่าไหร่นะ การวัดค่านะเราจะต้องทิ้งไว้ให้แบตเตอรี่เย็นตัวลงเท่ากับอุณหภูมิห้องนะเราถึงจะวัดค่าได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ค่าที่ได้จะถูกต้องที่สุดนะ เราดูของ FB ก่อนลูกนี้บวมนิดนึงนะมีบวมนิดนึง ลืมแจ้งไปนะ500เป๊ะ ค่าความต้านทานอยู่ 5.59 นะโวลต์ 12.78 นะก็ถือว่าโอเคนะโอเคในที่นี้คือเอาไปใช้ได้นะแต่ว่ามันมีบวมนิดนึงผมคิดว่าอายุของแบตน่าจะ ประมาณนึงไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูลูกนีออนกันนะฝาดำจุกสีฟ้านะ อันนี้เป็นขั้ว R แบตขั้ว R นะ ค่าอยู่350ค่าความต้านทานอยู่ 7.99 นะ แผ่นก็พอได้นะลูกนี้แผ่นพอได้อยู่นะ ถือว่า พอใช้นะค่า CCA ขนาดนี้นะเราขายรถเครื่อง 2,500 ได้อยู่นะแต่ว่าเครื่อง 3,000 ไม่แนะนำนะค่า CCA ต้อง500 ขึ้นนะ เหลือ2ลูกนี้2ลูกนี้ทิ้งไว้นานแล้วนะ อันนี้ก็เทิร์นมานะ ได้ลูกค้าไม่ชาร์จแค่นั้นเอง นะเดี๋ยวเรามาดู ทิ้งไว้แล้วก็รีชาร์จไปรอบหนึ่ง599 CCA ค่าความต้านทาน 4.67 โวลต์ 13.03 โวลต์สูงปี๊ดเลยนะไม่ได้ปรับน้ำไม่ได้อะไรเลยนะลูกนี้ชาร์จปกติแล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ ส่วนลูกนี้ก็ล้างเฉยๆแล้วก็ชาร์จปกตินะแล้วก็รีชาร์จไปรอบหนึ่ง กาหลงฝูงเลยคือลูกนี้นี่ปี65แบตปี65ถือว่าแบตอายุน้อยนะค่าความต้านทาน 4.67 CCA 598 นะ ตอนแรกมัน600หน่อยๆนะถ้าชาร์จนะผมว่าขึ้นได้อีกนะ โอเคนะ ประมาณนี้ทีนี้ลูกที่เหลือนะลูกนี้ 3K นี่ฝาดำ ลูกนี้ ที่บอกว่าไฟหมดหม้อมาชาร์จจนกดเข้มอีกรอบนึงนะตอนนี้ก็ไม่เข้มแล้วนะแผ่นยังแดงแป๊ดเลยเดี๋ยวเรามาดูค่า CCA กันนะเท่าไหร่นะ ไม่มา200กว่าเองค่าโอห์มก็ยังไม่ลงนะอยู่ 11.34 นะถือว่า ขึ้นยาก ถ้าในบรรดาแบตเตอรี่ที่ผมทำเนี่ย 3K เนี่ยเป็นตัวที่ขุ่นขึ้นยากนะแต่เชื่อเถอะลูกนี้โหลดไม่ตกโหลดแล้วแข็งปักเลย CCA น้อยแต่โหลดแข็งปักเลยลูกนี้นะ เดี๋ยว test โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะรออีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวทำให้เสร็จทีเดียวนะแล้วจะมา test โหลดแข่งกันทั้งหมดเนี่ยว่าลูกไหนจะร่วงลูกไหนจะรุ่งนะทีนี้เรามาดูต่อนะในส่วนของแบตที่เหลือนะแบตที่เหลือก็คือตัว นี่ S800 ตัวนี้ขั้ว R แล้วก็ตัว MFX 200L ตัวนี้นี่ 200L แล้วก็ LN 3ขั้วจมข้างในนะ ตัวนี้ทำอยู่แล้วก็ลูกเล็ก45 แอมป์ตัวนี้ใช้เครื่องของค่ายพิพรทำอยู่นะส่วนลูกนี้ตันผม discharge ไว้แล้วนี่ หลอดไฟหรี่ discharge ไว้ทั้งคืนนะ ส่วนลูกนี้ยังไม่ได้ทำลูกนี้แผ่นยังพอได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดดูนะ ว่าลูกที่เหลือที่ทำอยู่เนี่ยค่าความถ่วงเฉพาะได้เท่าไหร่ลูกนี้ผมว่าเข้ม ยังไม่ได้ปรับเลยนะ เห็นไหม เกือบแตะเหลืองนะเดี๋ยวลองปรับ น้ำกรดรอบนึง เนี่ยเข้ม เข้มปิดเลยเดี๋ยวผมขอขยับกล้องไปใกล้ๆนะ เห็นไหมเข้ม นี่ เกือบแตะเหลืองนะครับ เท่ากันหมด เข้มปิดเลยนะ เดี๋ยวต้องดูดออกนะ แตะเหลืองเลยช่องนี้แตะเหลือง ชาร์จมาทั้งคืนแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้ประมาณกึ่งกลาง ก็ชาร์จด้วยกระแสต่ำนะเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กัน MFX 200 เห็นไหมน้ำเข้ม โอ้ น้ำกระเด็น กระเด็นแป๊ดเลย แหมน้ำเข้ม ผมเชื่อเถอะว่าเป็น maintenance free เนี่ย น้ำเข้มทุกลูกนี่เหลืองลอยเลยนะ ต้องปรับนะลูกนี้ต้องปรับแล้วชาร์จนะ PCA มัน300กว่าแล้วล่ะนี่เหลือง ลอย นี่เหลืองลอยเหมือนกันนะปรับน้ำนะปรับน้ำแล้วชาร์จนะเหลืองลอย ลูกข้างในไม่รู้เห็นไหม เห็นอยู่ในกล้องนี่เห็นอยู่ประมาณกึ่งกลาง ลูกนี้เดี๋ยวถ่ายน้ำกรดนะเพราะว่ามันขุ่น สีมันทุกขุ่นๆกึ่งกลาง แต่ CCA ไม่ได้นะ CCA มันอยู่ที่100กว่าเองนี่เกือบแตะแดง แต่ลูกนี้เพิ่งชาร์จลูกนี้เพิ่งชาร์จกึ่งกลาง เกือบแตะแดงนะ ค่ามันจะมินๆกันนิดนึงมันจะไม่เท่าไหร่เนี่ยเกือบแตะแดง ประมาณนี้นะ ลูกข้างในเดี๋ยวชาร์จก่อนนะส่วน2ลูกนี้จะปรับน้ำนะจะปรับน้ำให้จืดนะ ปรับน้ำกลั่น ปรับน้ำกรดแล้วเราก็เติมน้ำกลั่นนะประมาณนี้เดี๋ยวเตรียมเครื่องมือสักครู่นะ ขออนุญาตกระโดดข้ามกล้องนะครับ เดี๋ยวจะมาทบทวนการปรับน้ำรอบหนึ่งนะ โอเค การปรับน้ำก็คือเราจะให้ตัว ค่าความถ่วงจำเพาะเนี่ยมันลดลงนะกรณีที่มันมีความถ่วงจำเพาะสูงนะการชาร์จเราจะ ดึงปฏิกิริยาของเคมีออกมาได้ไม่สุดนะทำให้ค่า CCA ไม่เพิ่มค่า IR ไม่ลงนะ ดูดออกสักประมาณ3ฟอต3ฟอตนะครับ3หลอด3หลอดให้3ฟอต3หลอด ดูดออกช่องละ3หลอดนะ เราก็เติมน้ำกลั่นนะ ถ้าเกิดว่าน้ำกลั่นไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นพวกน้ำกิน น้ำกลั่นน้ำ RO แต่ว่าถ้า 100% เลยก็ต้องน้ำกลั่นนะ จริงๆแนะนำให้ใช้น้ำกลั่นนะแต่ว่าถ้าฉุกละหุกจริงๆนะ น้ำ RO น้ำกินพอได้แต่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ อันนี้แล้วแต่นะผมว่าน้ำกลั่นอ่ะคือเขาทำมาเพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแต่ว่าก็มีนะ การนำน้ำบริสุทธิ์ประเภทอื่นใส่ก็ ไม่มีผล สักเท่าไหร่เพราะค่าของกรดเนี่ยมัน มีความเข้มข้นสูงอยู่แล้วนะแต่ถ้าเอา น้ำกลั่นเนี่ย น้ำกลั่นใส่เนี่ยเป็นไปได้ใส่น้ำกลั่นดีที่สุดนะดีที่สุดสำหรับแบตเตอรี่อันนี้ความคิดผมนะแต่ว่าการทำแบตเนี่ยบางทีว่าเราอาจจะไม่ได้มีน้ำกลั่นเยอะนะผมมาผลิตน้ำกลั่นเองได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าท่านอื่นที่ทำแบตเตอรี่ อาจจะไม่ได้มีน้ำกลั่นเยอะเหมือนผมก็ เอาน้ำนะในลักษณะของน้ำบริสุทธิ์ประเภทอื่นใส่ได้นะต้องไม่มีสิ่งเจือปนนะถ้าไม่มีสิ่งเจือปนจะดีที่สุดนะ โดยประมาณนี้นะ3หลอดก็ยังไม่ลงเลย น้ำมันแตะไอ้บ่าข้างใน สงสัยต้อง5หลอดแล้วล่ะต้อง5หลอด ดูดสัก5หลอด ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันยังไม่ลงเลยน้ำยังไม่ลง แต่ว่าเราเติมน้ำเกิน ตอนเติมน้ำเพื่อชาร์จเนี่ยเติมเกิน เติมเกินระดับอีกแล้วนะเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเราใช้ลูกยางดูดอ่ะมันจะไวเหมือน ท่านสมเกียรติเขาใช้ลูกยางเบอร์7มั้ง ลูกยางดูดออกก็ปืดเดียวนะอันนี้ผมไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อผมก็ใช้หลอดดูดนี่แหละหลอดดูดน้ำไอ้นี่แหละหลอดเช็ค ความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดนี่แหละดูดเอา น้ำยังไม่ลงเลย แต่ว่าเราเติมน้ำเยอะเกินนะ อาจจะต้องดูดออกเยอะ เนี่ยเพิ่งจะลง แสดงว่าผมเติมจนท่วมนะ <laughs> กลัวน้ำขาดเพราะว่าชาร์จไปน้ำมันจะต้องยุบใช่ไหม น้ำมันไม่ยุบอ่ะเอาออกเยอะเลยเนี่ยต้องปรับให้เท่ากันก่อน จำนวนหลอดไม่เท่ากันด้วยตอนนี้ไม่ได้นับแล้ว แต่ดูดแค่ว่าดูดให้มันออกก่อนนะแล้วก็น้ำกลั่นใส่ เนี่ยเท่ากันแล้ว เท่ากันแล้วนะ เราดูระดับของเหลวอ่ะให้มันเท่ากัน บางทีนับมันก็ไม่ถูก เนี่ย ลงแล้ว ชอบเติมเกินไม่รู้เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เยอะเนี่ยน้ำเยอะเหมือนกันเนี่ยเติม ตอน ดูดน้ำกลั่นใส่ ดูดอย่างเยอะเลย กลัวน้ำไม่ท่วมแผ่น ตอนมาน้ำยุบหน่อยน้ำยุบเยอะ ประมาณนี้นะครับก็คือเรา ดูดออกนะแล้วก็ทำการใส่น้ำกลั่นเข้าไป น้ำเข้มทุกลูก การันตี น่าจะสักประมาณ5หลอด ท่านใดที่ ทำแบตเตอรี่นะเพิ่งเริ่มทำเพิ่งจะลองซ้อมมือ ก็ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้เลยตั้งแต่แรกเริ่มนะแรกเริ่มที่ผมลงคลิปหาในกลุ่มไม่เจอก็เข้าเฟซนะ หน้าเฟซส่วนตัวจะลง คลิปที่เกี่ยวกับการสอนทำแบตเตอรี่ เกือบทุกอาการนะมีแม้กระทั่งหลอมขั้วไปแล้ว นะ หลอมขั้วไปประมาณหลายเจ้าอ่ะแต่ว่าถ่ายแค่คลิปเดียวแล้วช่วงนั้นมันรีบ ไม่ได้เตรียมกล้อง นะถ้าเจ้าไหนเขารีบมันไม่ได้มีเวลามาถ่ายทำก็เว้นไปนะแต่มันมีอยู่คลิปหนึ่งทำไว้ละเอียดยิบเลยแล้วหล่อออกมาโคตรสวย ทำ ขั้วแบตออกมาอย่างสวยเลยนะตามไปดูได้ย้อนหลังนะมีอยู่คลิปหนึ่ง ขั้วสึกมา ไม่ได้เป็นพระหรอกนะแต่มันหักมามันสึกมาเดี๋ยวจะดูดให้มันต่ำลงไปจากช่องเนี่ย เรานับจำนวนไม่ได้บางทีเติมแล้วมันเติมเยอะเนี่ยน้ำผมเติมเยอะ ต้องโทษตัวเอง เติมน้ำเยอะเกิน ตามนี้นะครับก็คือเราปรับน้ำดูดออกนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำกลั่นหยอดเข้าไปนะ ตอนหยอดนี่เอา ท่อยางเทเลย มันก็เลยเยอะนะ ดูดใส่อย่างเยอะอะ <laughs> น้ำกลั่นผมมีเป็นถัง 20 ลิตรประมาณ 6 ใบ ประมาณ100 กว่าลิตร อย่างเยอะอะเยอะมากนะ เสียงรอบข้างอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าร้านผมอยู่ติดถนนรถก็จะวิ่งไปวิ่งมาทั้งวัน ก็ได้อรรถรสของบรรยากาศเต็มๆนะว่าทำงานจริงเป็นยังไงนะ การ ทำแบตนะอยู่ท่ามกลางเสียง รถที่วิ่งไปวิ่งมานะเดี๋ยวอีกหน่อยมอเตอร์เวย์เปิดเนี่ยรถจะเยอะกว่านี้อีกนะเพราะว่าเลยจากร้านผมไปประมาณไม่ถึงครึ่งกิโลมันจะเป็นถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข6นะก็คือสำหรับบางปะอินโคราชจะเป็นมอเตอร์เวย์สายอีสาน ยังไม่เห็นเปิดใช้สักทีนะ ปีนี้ปี 2566 ปีที่ถ่ายทำอะ เดือนสิงหา สร้างมาตั้งแต่ผมยังไม่เข้าทำงาน ยังไม่เข้าทำงานที่วังน้อย จนผมลาออกมาจากงานแล้วก็เขาก็ยังไม่เปิดให้ใช้บริการเลยต้อง6 ปีกว่าแล้ว จะเข้าปีที่7แล้ว <laughs> นอกเรื่องไปนิดนึงนะอันนี้ดูดออกให้มันเท่ากันในกรณีที่ เราเติมน้ำเยอะเนี่ยผมเติมน้ำเยอะเนี่ยช่องนี้ยังเยอะอยู่ ช่องไหนเนี่ยผมยืนขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ยืนขึ้นเนี่ยมองไม่เห็น น้ำ เนี่ย น้ำเยอะ เราจะปรับจืดแล้วเพื่อชาร์จต่อนะให้ ความถ่วงจำเพาะเนี่ยมัน ขึ้นมาอีกนะ ในจากกรณีที่เราชาร์จนะแล้วคิดว่าซัลเฟตยังออกไม่หมดนะความถ่วงจำเพาะมันจะขึ้นมาอีกนะน้ำกรดก็จะเข้มข้นขึ้นมาอีกนะ ไม่ได้นับหรอกก็ดู ระดับน้ำให้มันเท่าๆกันจากในช่อง เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำกลั่นแล้วก็ปล่อยชาร์จไว้อย่างเงี้ยจนกว่า ความถ่วงจำเพาะจะขึ้นมาอีกนะ หลักการมีแค่นี้ครับการชาร์จสลายซัลเฟตหรือการฟื้นฟูเนี่ยมันมีแค่นี้ คือโดยปกติทั่วไปแบตเตอรี่ที่เราทำงานใช้งานเนี่ยมันจะต้องมี การปล่อยไฟออกนะการชาร์จไฟเข้าปฏิกิริยาของแบตเตอรี่มันก็จะเกิดขึ้นโดยการ ไปเกาะซัลเฟตผลึกซัลเฟตที่แผ่นธาตุในกรณีที่เราใช้งานนะ เท่ากันหมดแล้ว โอ้ยืนเมื่อยมากเลยนะประมาณนี้โอ้10 กว่านาทีละ14 นาทีละ ก็ไม่มีอะไรมากนะหลักการก็ถ้าเกิดว่าเราเช็คความถ่วงเฉพาะแล้วน้ำมันเข้ม เข้มมากๆเนี่ยเราก็ปรับแล้วก็ชาร์จต่อนะเดี๋ยวตอนเติมน้ำผมไม่ได้ถ่ายนะเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวจะหยุดถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะ เล่าหลักการให้ฟังแค่นี้นะแล้วก็ที่เหลือก็คือเราเอาไป ปรับปรุงวิธีการฟื้นฟูของเราต่อ ในหน้างานของเรานะในหน้างานของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันแบตเตอรี่แต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะได้มาไม่เหมือนกันถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยหรือจะมีข้อติชมอะไรก็ สามารถแจ้งได้นะคอมเมนต์ได้ inbox ได้หรือว่าจะโทรเบอร์ผมก็ได้นะมีอยู่หน้าเฟซนะก็โอเคนะ อันนี้ทั้ง YouTube แล้วก็เพจแล้วก็หน้าเฟซส่วนตัวก็จะเอาไปลงไว้ ทุกๆคลิปทุกๆตอนนะของการฟื้นฟูแบตกลุ่มนี้นะแบตกลุ่มนี้กาหลงฝูงนะก็ตั้งชื่อให้จากแบตเตอรี่ที่หลงมาในฝูงมันเป็นแบตเตอรี่ที่ยังดีอยู่ดีโดยที่เรายังไม่ต้องฟื้นฟูนะก็เลยตั้งชื่อกลุ่มของแบตเตอรี่ว่า <laughs> กาหลงฝูงนะเดี๋ยวหลายท่านสงสัยอ๋อทำไมอาจารย์เรียกกาหลงฝูงอ๋อแบตกลุ่มนี้นะ ถ้าเป็น ก่อนหน้านี้จะเป็นแบตกลุ่มเรียกว่าแบตกลุ่ม แบตกลุ่มนี้กลุ่มนี้เขาจะมีชื่อนะแบตกลุ่มแบตกลุ่มนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันพบกันใหม่นะครับคราวหน้านะครับสวัสดีครับ